นะครับในการขนเนี่ย แสนแสนแปดหมื่นเจ็ดพันปอนด์นะ ใช้สองเลนครับ อุ๊ยกดผิดกดผิด ปื๊ด ตุ๊บอืม เดี๋ยวเกมนี้ก็จะมีอัปเดตครับ อ๋อ ขอบคุณครับคุณนุกไว้ชาร์ก yes ร้านเก๊กฮวยจงเจริญ